สวัสดีครับพ่อพี่น้องปองไปสู่กูสู่คน มื้อนี้พ่อกันอีกเช่นเคยครับพ่อใหญ่โต่ยอมไว้ ห่อนแห้งครับพี่น้อง มื้อนี้ใส่เสียกามมาเลยเหรอครับมุดน้ำยิงปลาคือเก่าเลยพี่น้อง นี่ครับอาวุธข้างหลัง ห่อนอีหลีพี่น้องอยู่บ้าน บ่ไหวก็เลย มามุดน้ำจะเข้ากันหน้าวะ ก็จะว่ามุดแถว ก็ไผ่แถว ไต่ลงไปนี่เลยพี่น้อง ยังรอติดตามมึงครับ ไปบอกหลายมันใหญ่ฮะ อยากลงน้ำเต็มที่เลยพี่น้อง มันฮ้อน ไปลุยกันเลย ปลาพี่น้องปลาใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่อุ้มใหญ่อุ้ม โอ้ ปาด มุดอยู่ตรงโดนพี่น้องเลย เจ้าก็มาแต่เหิงเหมือนว่าอยู่รอๆคน บดินเลยครับ ยิ่งถือกมองครับ หรือบ่ได้ดีใกล้ซะแล้วพี่น้องเลย มาดูครับ เรียกมองยิ่งจนว่าพี่น้องโอ้ ดึกกระบาลเลยครับ เลยเลยกระบาลอยู่จะนอนมาเลย ข้อจำ <laughs> เตรียมหนึ่งแล้วพี่น้อง ฮะ มุดล่อมุดไปมุดมามุด จน จักมาแต่หึง มาอยู่เลาะๆคนนี่พี่น้องไอ้ขู่รูอยู่ คุณนี่ต่างหากเด่นปลาตัวนี้ คุณขนาดพี่น้อง ตัวใหญ่เติบอยู่ครับ ใส่นี่งามเติบอยู่ ได้อมแล้วบัดพี่น้องไอ้วะนะเต็มหนึ่งแล้ว เอาครับพี่น้อง พอดีเมียน เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นถามว่า เฮ็ดคลิป สอนวิธี ปลดปลาเนี่ยพ่อใหญ่สันว่า คือเป็นผมฟังผิดกับบ่จัก หรือว่าอ่านผิดกับบ่จัก ถ้าแม่น ก็เบิ่ง เด้อเด้อครับนี่ เดี๋ยวสิปลดให้เบิ่งครับวิธีปลดปลา ถ้าผมอ่านบ่ผิดนะ ถ้าเฮาสิเฮ็ดแต่คลิปปลดปลาซะเลยก็ มันก็บ่ได้หรอกครับก็ต้องไปยิงปลาซะก่อนล่ะพี่น้อง ก็เลยอยู่ในคลิปนี้แหละครับ เบิ่งเอาเด้อครับ อันวิธีปลดปลานะ นี่เฮายิงจังซี่แล้วแม่นบ่ ลูกเหมเนี่ยมันมี เหมพับ เฮาก็ปล่อยมันลงทีแล้วพี่น้อง เนี่ย ปล่อยมันพับเข้าขึ้น เห็นบ่น้อคิดว่าเห็นอยู่หรอกครับ แล้วเฮาก็ ดึง ให้มันหุบเข้าขึ้นครับพี่น้อง นี่ครับให้มันหุบเข้าขึ้น นะครับ ให้มันเข้าไปในเนื้อปลานี่ครับแล้วเราก็หมุนครับ หมุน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  มันอยู่กับปลานำเด้ครับ ถ้าปลาแกนๆถ้ายิ่งถือหัวจังซี่ก็ยากแน่อยู่ครับนี่ ต้องพยายามคุ้มดึงครับ อันนี้มันข้อจำพอดีครับนี่ ก็หมุนครับนี่หมุนหมุนบ่อยเห็นมันเพิ่มครับหมุนแล้วก็คอยดึงออกมาพร้อม หมุนครับหมุน หมุนไปเรื่อยๆเนี่ยเนี่ยมันก็ออกมาแล้วครับเห็นบ่เนี่ย เนี่ย เนี่ย ซ้ำนี่ก็ออกได้แล้วครับนี่ นี่ครับ วิธีเอา ปลดปลาครับปลดออกจากลูกดอก แต่ว่าถ้าติดหัวนี่ ออกยากอยู่ครับ เพราะว่าหัวมันแกน อันนี้มันข้อจำพอดี นี่แหละครับมีแค่นี้แหละครับปลดปลา <laughs> ปลดให้เบิ้งแล้วพี่น้อง สงสัยจะได้ตัวเดียวเนี่ยพี่น้องเอ้ยสิพาขึ้นเลยแหละครับ มันแต้มเดียวเลยพี่น้อง เมื่อนี้ปลาดูครับ เออตัวงามเติบอยู่ครับใหญ่อยู่พุ่น พาขึ้นเลยเหรอครับ ไปขึ้นพี่น้องขึ้นขึ้นขึ้น เอาครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้วครับ นี่แหละครับปลาโดยิ่งตัวยิ่งเมื่อกี้ ตัวงามเติบอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวตัวเดียวละมือนี่พี่น้องเลย มุดสองอุ้มครับ <laughs> สองอุ้ม มันก็เริ่มห่างๆแน่ละปลาชูมือนี่ครับ กับพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ครับปลานกเขาบ่เห็นเลยมือนี่ ปลาโดจะว่ามาแต่เหิงมัน <laughs> อยู่เลาะๆนาด เลาะๆขาเนี่ยเนาะ ตื่นๆเบิดเลย เต็มเดียวเลยพี่น้อง เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้แหละครับ คลิปหน้ายังพอกันไหม ฝากกดไลค์กด ซับสไครต์ด้วยพี่น้อง ไปครับเข้าบ้าน สวัสดีครับ คลิปหน้าพบกันครับ ไป